หน้ามันแล้วเวลามันร้องเพลงอื่นแล้วรู้สึกไม่เข้ากันหน้า แล้วก็จริงๆอยากแต่งเพลงให้ให้ศิลปินใต้หรือว่าในฐานะที่เราเป็นคนใต้ก็ก็อยากใช้ลองใช้ภาษาดูแต่ตอนแรกแต่งซับซ้อนกว่านี้ เคยเดินลำพัง วันนั้นยังเดินแต่สวน ซึ่งเผื่อนไม่เข้าใจเผื่อนว่าอ้าว เป็นเรื่องของเกษตรกรเหรอวะแล้วว่า ไม่เดินแต่สวนคือว่ามันไม่มันมันคล้ายๆว่าเราเราเดินแล้วไม่มีใครสวนเราเลยมาเลยอันเราเดินคนเดียวอันนั้น ไม่เข้าใจ เคยเดินบนควน ตอนนั้นยังไม่สาเลย ไม่มีใครร้องเลย ส้นก็ไม่ร้องร้องเองแล้วเป็นไงปุ๊บไม่เข้ากับหน้าซีดีเหลือ ใครซื้อบัตรแจกแม่งเลย <laughs> จะได้เอาไปฟังให้มันรู้ซะมั่งนะครับ ก็ อีกเพลงหนึ่งที่ เขียนไว้เพราะว่า เทศบาล ของ สงขลา เขาขอให้ให้ให้เขียนเพลงแล้วก็ถามเขาว่า ต้องการแบบไหนอยากได้แบบว่า เนื้อหาเป็นจังหวัดสงขลาไหมเขาก็บอกว่าเออถ้าได้ในบริเวณของ เฉพาะเขต เทศบาลก็ดี เพราะว่ามันใช้งบเทศบาล คือคือก็ต้องเอาโจทย์เราต้องชัดไง สมมุติว่าทั้งจังหวัดเราก็ต้องไปนู่นไปปาดังเบซาไป หาดใหญ่กิมหยงใช่ไหม ทีนี้เขาบอกว่ามันพอดีใช้งบเทศบาลก็เลยพี่ช่วยช่วยเอาแถวถนนนางงามถนนอะไรพวกนี้นะ จะได้ใช้งบให้ให้ถูกวัตถุประสงค์นะครับ ก็เป็นเพลงที่ทำตามโจทย์เลยส่งแฟกไปปุ๊บทำตามนั้นเพราะว่าทำไมถึงแต่งได้ เพราะว่าสงขลามาบ่อยไงครับมาตั้งแต่เล็ก เดินทางมาเห็นหลับตาเห็นแล้วถนนนางงามนี่แบบกินข้าวฟงข้าวฟ่าง จนกินจนป้าก็เสียชีวิตไปแล้วอะ โรตีมีโรตีคุณธรรมด้วย มีมีอาหารน่ารักน่ารักนะครับก็เลยรู้สึกแบบดีที่ที่ได้เขียนเพลงนี้ให้กับคนสงขลาส่วนเพลงทั้งจังหวัดนั่นเดี๋ยวเป็นอีกเพลงหนึ่งนะเดี๋ยวไปรวมกับอัลบั้มของต้นน้ำ อันนั้นกินเขต ทั้งหมด ฟังครับเสน่ห์สงขลาครับ ขอถามมีเมืองไหนบนด้ามขวานทองมีสองเลใหญ่ มีนางเงือกสาวสวยมีลักยิ้มด้วยไม่บอกว่าข้างใน งามหาซามีลาสุดหูสุดตาเสียงสนเสียดใบ เกาะหนูเกาะแมวไล่กันทุกวีทุกวันมันไล่กันทำไม ลองขึ้นไปเขาตั้งกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่องไว มองไปในทะเล เห็นเรือตังเกก็และห่างไกล ชวนน้องไปล่องผลักหิน คงเคยได้ยินก้าวเซ็งใช่ไหม อยากจังอยากมาสู่ขอเงินยกให้พ่อพ่อมายกหินไป สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม ลองชิมเต้าหู้ยีเต้ากัวมีหรือขนมไข่ ไอละสครีมไข่แข็งถั่วเขียวคลองแคลงละข้าวมันแกงไก่ ข้าวฟางข้าวเมาข้าวยำโลตีเหนียวดำซาลาเปาลูกใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใต้โรงงิ้วใครอย่าแสงคิ้วแม่ค้าแกปากไว สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม เดินสองขาพาเดินสองตามองเพลินถ้ายังเดินไหว หรือจะนั่งสามล้อคนที่เขารอพ่วงข้างพาไป ถนนยังชื่อนางงามยิ่งแหล่ยิ่งงามนครนอกครใน ห้องแถวบ้านเก่าโบราณอยู่กันมานานทั้งคนจีนแขกไทย ส งขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม